สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Erling Braut Haaland นั่นเองนะครับ Erling Braut Haaland นะครับณปัจจุบันที่รีวิวนะครับอยู่ที่ประมาณ 140 ถึง 160 ล้านนะครับ ราคาก็ลงมาเรื่อยๆนั่นเองครับ นี่ครับก็มีผู้เล่นนะครับ ก็วางขายในตลาดเรื่อยๆนะครับ ก็ราคาก็ลงมานะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะเคลมใน Pinnacle หรือว่าจะเก็บตังค์รอซื้อก็ได้ครับ ซึ่งไม่รู้ว่าราคาจะไปลงไปที่ตรงไหนนั่นเองนะครับ โดย Erling Braut Haaland นะครับ skill boost ของเขาคือกองหน้าตัวต่ำครับ ย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนั่นเองนะครับเท้าที่ถนัดคือ 5 แล้วก็ 4 ครับ พลังงานอยู่ที่ 9 เต็ม 10 ครับ skill move 4 ดาวครับทำให้น่าใช้ขึ้นมาก ๆ เลยนั่นเองครับ stat ของเขานะครับ speed ต้นอยู่ที่ 113 speed ปลายอยู่ที่ 118 ครับ ความคมในการจบสกอร์อยู่ที่ 128 พลังการยิงอยู่ที่ 129 ครับ การยิงไกล 117 การหาพื้นที่ 127 ครับ ลูกวอลเล่ 121 ครับ ส่งลูกใกล้ 106 ส่งลูกไกลอยู่ที่ 76 เท่านั้นครับ vision อยู่ที่ 100 ครับ เปิดบอล 75 ครับ curve อยู่ที่ 109 ครับ เลี้ยงลูกอยู่ที่ 110 ครับควบคุมลูกบอลอยู่ที่ 117 ครับ ความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ที่ 111 นั่นเองครับ มาดูในเรื่องของลูกกลางอากาศบ้างครับ พลังการโหม่งอยู่ที่ 115 การกระโดด 109 ครับ ความแข็งแรงอยู่ที่ 124 ความก้าวร้าว 114 นั่นเองครับ สูง 194 เซนติเมตรครับ ก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่สูงโย่งเหมือนกันนั่นเองครับ เกมรุกเกมรับสูงทั้งคู่ครับ คุณสมบัติที่ให้มามี 2 อย่างคือร่างกายแข็งแรงแล้วก็เลี้ยงเร็วนั่นเองครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับจะสามารถผลิตสกอร์ให้เราได้กี่ลูกนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม 10-20% นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม 5-15 นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ
Welcome on what is a glorious night for football.
โอเคครับ วันนี้ลิเวอร์พูลมาด้วย เสื้อชุดลายพรางนะฮะ
Perfect playing conditions. I'm Derek Rae, and joining me for commentary is the former Arsenal defender, Lee Dixon,
หัวหอกของ เราเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ เจอ กับเมวีครับ
and getting ready for a potentially thrilling contest.
กองหน้าคือคีนนะฮะ
It's Germany
เป็นลีกอิตาลีนั่นเองครับแกน
versus Mexico.
โซซีรีครับ
Yeah, thanks, Derek. My advice to the players out there is try and get off to a quick start, be accountable for your own performance, but above all, go out and enjoy yourself.
เริ่มเกม ครับฮาแลนด์ครับ เคลียร์บอลให้ แรดฟอร์ดครับ กุลิตครับ ที่กาลินชาครับ กาลินชา
Should be a great game.
จะไปไม่ได้ครับ เป็นลูกฟาวครับ ประมาณนี้ครับคาฟูกุลิตแม่ไม่ถึงฮะ
Nelson Semedo.
อันนี้กุลิตก็มีหน้าที่จำเป็นคือเล่นตำแหน่ง CDM นั่นเองครับติดครับแรดฟอร์ด วิ่งเลยไปนิดนึงฮะ ดิมาเรียครับ เนลสันเซเมโด
Clarence Seedorf.
ไหลออกมาที่คีน ฮะคีนจะไปเองใช่ไหมไปไม่
Moise Kean.
ได้ครับติดครับ
They couldn't maintain possession.
พอสโคครับมาตัวเล็กครับแหมเซดอฟ ตัวไม่ต่างกันมากครับกับเซดอฟ ไปครับที่มาคัสแรดฟอร์ดครับ
Marcus Rashford.
แล้วก็มาที่พอสโคครับพอสโคไหลมาอย่างนี้
Paul Scholes. De Bruyne.
ใครเอ่ยเดอะบอยครับมีโอกาสยิงครับอ่ะมีโอกาสยิงก็ต้องยิงฮะ ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำไป1-0ครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำไป1-0ครับ คอสซาครับ กัตตุโซ
Deserves credit for winning the ball back.
หาอะไรนะครับ กาลินชาครับ นะครับลูกนี้คาฟูเกือบงงฮะ
Looking position, you've got to say.
<laughs> หาแล้วครับดูหาแล้วครับลูกนี้โอ้โหเลยไปหน่อยครับแหมคิดว่าสูงแล้วจะได้ ทุกลูกไม่ได้นะ หาแล้วลูกนี้ว่าอย่างไรครับ โอ้โหต้องนอนหม่งครับ แม่ล้ำหน้าไปนิดนึงฮะ อันนี้เปิดมาที่อาเก้ครับอาเก้ออกบอลมาที่กาตุโซ
Gattuso.
ให้รอยขีด
Moise Kean.
<laughs> ใช่โทษทีฮะให้ ขีดฮะ
Di Maria. Options for Di Maria.
ไปแล้วเอา ตัดพลาด
Support for Di Maria. Di Maria.
ลูกนี้พอสโคครับ มี ยังไงฮะโอ้เป็นลูกจุดโทษจนได้ฮะ
Has pointed to the spot. He's given the penalty.
<laughs> ไปชนเขาครับเมื่อกี้นี้ลูดิเกอร์ครับ
Let's see if they can level it up.
คอสตาไปอย่างนี้แหมโดดได้นะแต่ว่า <laughs> สุดปลายแขนนะ
Level contest.
โอเคครับ 1-1ฮะ รู้สึกว่าเปลี่ยนกองหลังมาปุ๊บนะครับรู้สึกว่าเราจะ เสียบอลเสีย ประตูบ่อยนะ <laughs> เดอะบอยมาไม่ทันนะครับอ้าวแล้วตอกส้นออกไปครับ
De Bruyne.
ล้ำเปล่า ไม่ล้ำนะ
Garrincha.
ฮาแลนด์หาย อ้าวเข้า
Not a poor ball and easy for the keeper.
มือของดีนะครับ ออกบอลมาทางซ้ายครับ
Really tense battle so far, and now the second half is underway.
ไป ที่ดิมาเรียครับ เริ่มเกม ครึ่งหลังอะ พอสโคปเบียดสู้ เขาหน่อยดีวะ
Options for Di Maria.
โอ้ยอุตส่าห์เลือกเข้ามาในทีมแล้วเนี่ย
Rui Costa.
ตัวเล็กๆนะฮะ
Promising pass.
เนี่ยครับข้อด้อยของการที่เราเลือก
Trossard.
ตัวเล็กมาฮะ
Big chance.
เกือบเข้าไปครับเมื่อกี้ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงชอบใช้นักเตะที่ตัวสูงๆใหญ่ๆนะมันเบียดบอลได้ดีกว่านะ ครับ
De Bruyne.
นะครับ
Ruud Gullit.
พอสโคเขาตัวเล็กนะฮะ
Scholes.
ไปที่มาคัสแรดฟอร์ดครับ แรดฟอร์ดโยกมาหนึ่งทีครับ
Moving the ball effectively.
นะครับ
You can sense the threat is there.
ช่องว่างยัง ไม่หนีหายไปไหนครับ
Will he play it in?
ช่องว่างยังไม่หนีหายไป ไหนเอ้าลูกนี้
Speculative effort here. Easy save.
เป็นการยิงซะงั้นครับ เดอะบอยครับ ตุกติกนิดนึง <laughs> หาเล่นเหรอ
Well, the referee takes exception to the challenge.
<laughs> นึกว่าเดอะบอย
Free kick. Yes, agree with that one, Derek. He's got to be careful now.
มีลองเล่ครับเปิดออกมาที่ดิมาเรียครับเป็นลูก ออกไปครับ
So a throw in here. Well, it's come down to the final 20 minutes here.
แรดฟอร์ดครับ โอ้โห กุลลีครับโดนชนกิ้งล้มเลยครับ
Koulibaly.
มาที่กาลินชาครับเดอะบอ
Garrincha.
ยกาลินชา
De Bruyne.
ไปฮะฮาแลนด์อยู่ไหนครับ โอ้แล้วหยุดไปเองฮะเมื่อกี้หยุดไปเองดื้อๆเลยอากี้ครับอากี้เอ้าฮาแลนด์ครับกำลังจะไปดักครับ
Gennaro Gattuso. Castagna. Moise Kean.
มีคีนฮะคีนจะไหลคืน ไปทาง
And there to intervene.
ดิมาเรียแน่ๆเลยเมื่อ
Only 10 minutes remaining here.
กี้ ไปครับ เอาลองดิ
Oh, great defending.
วิ่งมาธรรมดานี่ก็ได้แล้วนะครับบอลเมื่อกี้
Di Maria. And giving the ball away.
ลูดิเกอร์ครับยังได้ครับนาทีที่86มีเวลาอยู่อีกหนึ่งจังหวะฮะ
De Bruyne.
เราจะได้หรือเปล่าครับ
Forlan.
ฮาแลนด์ครับ ไปฮะ
Skipping away.
ลูกนี้
Effective challenge.
โดนฉลับไปนิดนึงนะต่อ4นาทีครับยังได้อยู่
Chance to cross.
ไปฮะ
Must take the lead here.
ต้องเป็นสโคแล้วล่ะครับจังหวะนี้ฮะโอ้โห ต้องถึงมือสโคจนได้ฮะเนี่ยแถว2ดีฮะพอสโค แต่เกมรับอาจจะยากนิดนึงนะ
Well, I just love to look at perfect technique, and you won't get any better than this. It's just a dream strike.
เปลี่ยนตัวเอาเปียโลมาแทนพอสโคครับ
Brilliant, brilliant effort. So a personnel change then.
ฮา แลนด์ โดนเหลืองอยู่นะ
Well, a dramatic moment near the end,
เกมแรกฮา แลนด์ก็โดนเหลืองซะแล้ว
and that might well be the decider.
โอเค
And there is a glorious night for football, perfect playing conditions.
เกมที่2ครับเล่นใน บ้านเหมือนเดิมครับเจอ NK33 ฮะ
My name is Derek Ray, and with me for commentary is the former Arsenal and England fullback Lee Dixon.
ลิเวอร์พูล หัวหอกของเขา คือ เออร์ลิง ฮาแลนด์ครับ ส่วน NK399 ครับมาด้วยโค
And without doubt, a match with the potential to bring genuine excitement.
เซ่นะครับ ถือว่า ทีมก็จัดจ้านเหมือนกันฮะ
It's Germany
เริ่มเกมครับ ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนครับฮาแลนด์ครับ
taking on Real Madrid. And this confrontation is underway.
เมื่อกี้นี้จากที่สังเกตนะครับฮาแลนด์สามารถที่จะเล่นครบ90นาทีได้นะครับ
Real Madrid
เปิดมาที่กุลิตครับกุลิตอ้าว ยังไงครับโอ้ย เหลี่ยมดีกว่านะครับกุลิตครับ
did well to win the ball back.
ออกบอลมาที่คีเอซ่าครับ โค เซ่ลูกนี้ยิงไปเลย
Might go ahead. Oh, marvellous save.
ปัดไปได้ครับ
Great.
เปิดมาโอ้โหหัวแดงๆเนี่ยเสียววาบเลยครับ <laughs> ไปครับคูลิบารี่ครับ คูลิบารี่ไปเองครับ <laughs> โอ้เร็วมากเลยนะคูลิบารี่นะครับ
He's beaten his man.
ไปครับแรดฟอร์ดมาเองครับผมขึ้นนำไปครับ1-0นะครับจากมาคัสแรดฟอร์ดครับ
Well, you tell youngsters in that position just to hit the toes, and he scores.
ฮาแลนด์หายไปไหนวะเนี่ย
So the match has restarted.
เคียซ่าครับ
1-0 here.
โดนมาหนึ่งทีให้ที่รุดกุลิตครับ บอลมาที่โรเบโตคาร์ลอสครับ โอ้โหลูกนี้จ่ายสวยเกิน วิดิตเคียซ่า
Garrincha.
นะครับโมออกไปก่อน ไปฮะแรดฟอร์ดครับพาทัวร์ครับพาทัวร์อีกรอบนึงครับ แรดฟอร์ดจังหวะนี้เปิดมา ฮาแลนด์ครับ ได้โหม่งนะเมื่อกี้ ติดอุปาเมกา โนนิดนึงครับเมื่อกี้ครับเห็นจังหวะโหม่งนะฮะเมื่อกี้
Straight forward for the keeper.
เกือบเป็นประตูเหมือนกันนะถ้าไม่ติด ลูกบล็อกเมื่อกี้นี้นะ ครับ
Given away by Real Madrid.
ไปฮะฮาแลนด์แหมโอ้ มีการเสียบกันเกิดขึ้นนะครับ กรรมการปล่อยให้เล่นต่อครับ ไปครับ พอสโกครับสโก มาที่แรดฟอร์ดครับอ้าวจังหวะนี้แรดฟอร์ดแม่จะยิงเองฮะ ไม่ได้ครับ <laughs> เกือบสวยครับเมื่อกี้ ไหลมาอย่างนี้ครับ ชนนิดนึงฮะโอ้โหเหลี่ยมดีครับคูลิบารี่ครับเหลี่ยมดีฮะ <laughs> อ้าว โอ้เพิ่งชมไปครับเหลี่ยมดีโดนเหลืองเลย อย่างไรครับเปิดมาอย่างนี้ อ้าว โคเซ่ลูกนี้ ไปครับ ยังไงต่อฮะ หมดเวลาครับ เคียซ่าครับ ไหลมาที่ โรมายูรี่ครับ คลอส ออกไปครับเป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับซาวาต้าทุ่มมาที่มาคัสแรดฟอร์ดครับ เข้ากลางมาที่รุดกุลีครับ ออกบอลมาที่คาฟูครับคาฟูพร้อมเติมเต็มครับ ไปนะครับแม่คาร์ลอสครับ ตรงนี้ครับ เชียร์ออกมาก่อนเลยครับ คูลิบารี่ครับ ให้ที่รูดิเกอร์ครับรูดิเกอร์ไปเองก็ได้วะ เขาวิ่งไปไหนแล้วเมื่อกี้ ไปฮะโอ้โห โถมมาทั้งตัวทั้งใจเลยนะเมื่อกี้ จังหวะ2จังหวะนี้แม่ฮาแลนด์เกือบได้ครับ ชิปมาอย่างนี้กุลลีครับ นี่ส่งหรือยิงฮะ <laughs> ส่งแรงมาก แม่ยังไหลได้อยู่นะ ชนไปนิดนึงฮะโคเซ่ครับ ติดฮะอุปาเมกาโดครับ นะฮะ กุลลีครับมาที่พอสโคครับ พอสโคไปที่เคียซ่าครับเคียซ่ามองฮาแลนด์แล้วครับแม่ลูกนี้ติดบล็อกไปนิดนึงฮะเป็นลูกคอร์เนอร์ครับนี้ใช่ไหมครับเบอร์9นี่เลยใช่ไหมครับ เอาเฮ้ย <laughs> โอ้น่าเกลียดเกิน ชนจนล้มอ่ะกรรมการ นิ่งนิ่งดูดายเฉย ไปครับพอสโคหัวแดงนะฮะ หัวแดงคือแบบเหนื่อยฮะไม่ใช่อะไรนะ <laughs> คูลิบารี่คูลิบารี่เกือบแล้วเหมือนกันคาฟู88อ่ะมีเวลาครับมีเวลาครับ ไปฮะ
3 minutes of stoppage time it'll be.
เห็นช่องแล้วครับเห็นช่องแล้วเห็นช่องแล้วแม่ได้ไหมไม่ได้ครับแม่เมื่อกี้เห็นช่องแล้วนะครับ ชี้ช่องทางรวยครับ จบเกมครับ โอเคครับเกมที่3ครับ วันนี้เรามาเล่นนอกบ้านครับเจอโอเลียนเอสครับโอ้มาแบบ โรนัลโดด้วยนะเพิ่งแจกมาเมื่อวานนี้นะครับวันนี้เอาลงตัวจริงเลยฮะ
This game will live up to
พบลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลมาด้วย 4-3-3 โฮลดิ้งนั่นเองครับกลับมาใช้แผนนี้ครับ
Yeah, thanks, Derek. Great
กลับมาใช้ชั่วคราวฮะ
Two sides, I'm sure, will set a quick tempo in this game.
แล้วว่ากันอีกที นึง ลุยซัวเรสครับมา ที่โรนัลโดครับ
We get to watch for free. The players are chomping at the bit.
อาโนครับ
I can't wait.
มาที่เกเรเบลครับ โรนัลโดครับ ปาก้าครับ
Klose.
โรเซ่ครับ เอ้าลูกนี้เบลครับจับบอลอย่างนี้ครับ
Has given it away.
โรดิเกอร์ครับ เสียได้ของครับ ไปที่พอสโคครับ ฮาแลนด์ครับ
De Bruyne.
ที่ว่าเชื่อมเกมดีฮะฮาแลนด์
Haaland.
ไปแล้วครับจังหวะนี้แม่สองคนเลยนะ ดูในไซมอนครับแม่ มาที่กายาครับ ซีดาน
Zinedine Zidane.
เข้ากลางมาที่รอยคีนะครับ ตัดบอลไว้ได้ครับ
By City.
เสียดายเหมือนกันครับ
Miroslav Klose.
โอเคตัดบอลได้ครับจังหวะนี้
Keep the ball that time.
ชิปมาครับเหนือมาอย่างนี้นิดเดียวดูในไซมอนมองแล้วจ่ายได้ครับ อย่างนี้ ที่โรนัลโดครับ
Klose.
ที่โคเซ่ครับ ออกมาทาง
Might be onto something with that ball.
อ้าวได้ไหมอ้าวคูลิ บารี่ครับแม่ลูกนี้ลูดิเกอร์ครับยังเคลียร์ไว้ได้อยู่ครับ
Zambrotta.
เกือบไปแล้วเหมือนกันครับเมื่อกี้นี้ ไปครับเออร์ลิงบาวฮาแลนด์ครับ ชอบตรงความสูงนี่นะฮะแต่ว่ายังโหม่งไม่ได้เลยนะ ลูกนี้ต้องขอยิงหน่อย ลองยิงดูครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ รูดิเกอร์ครับแม่ เป็นลูก ตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ ที่ลาฟาเอลวาลานครับ ออกมาที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ เกเรเบลครับ วาลา รอยคีนะครับ โซเลสน่าเอาโดนแล้วครับโดนแล้วครับกาลินชาครับกาลินชาครับ กาลินชากาลินชากาลินชาอินดาโอ้โหแรดฟอร์ดมาอีกแล้วครับผมโอเค แม่ ฮาแลนด์ของเรานะฮะเป็นตัวหลอกครับผม <laughs> ตัวจริงคือมาคัสแรดฟอร์ดนะฮะ3เกมคือมาคัสแรดฟอร์ดคือแบบยิงทุกนัดอ่ะเอาจริง มาลุ้นครึ่งหลังกันต่อครับฮาแลนด์นี้ยังผลิตสกอร์ให้ลิเวอร์พูลยังไม่ได้เลยนะ หรือว่าเราจะต้องเอาโลโก้แมนซิตี้มาแทนนะ ถึงจะยิงเนี่ย ไปครับคาฟูครับคาฟู เปิดมาที่กุลิตครับกุลิตแตะไม้ให้เดอะบอยครับลูกนี้ ปัดไปได้ครับ อย่างนี้ครับสามบอตต้าครับคูลิบารี่มาแล้วโรดิเกอร์ครับพอสโคขอยิงหน่อยแถว2ครับสโค
Well, it didn't happen for them in attack.
เรื่องแถว2ไว้ใจได้ครับ แต่ถ้า2แถวต้อง รถแดงครับที่เชียงใหม่ฮะ มาที่เควินเดบอยครับ คาฟูครับ เอ้าโอ้ไม่ได้ครับคาฟูกะว่าจะจ่ายบอลให้ฮาแลนด์ครับ หาช่องในการ เลี้ยงเข้าไปยิงเองนะเอาล้มเอง ขา อ่อนครับฮาแลนด์ มาที่ซินดีนซีดาครับ กายา ชิปมาเอ้ากุลิต ลาดไปนิดนึงครับแต่ว่ายังแก้ไขสถานการณ์ไม่ได้ครับมีคนวิ่งไปแล้วหนึ่งครับมีคนวิ่งไปแล้วหนึ่งครับ วาลาครับ ลูกนี้วาลานยังเกี่ยวไว้ได้ครับ เสียจังหวะไปหนึ่งทีครับ มาคาแรชฟอร์ด คาฟูครับ ประกบกับเพื่อนร่วมชาติครับโรนัลโดครับ โซเลสไหลมาที่ซีดานครับซีดาน มาที่โซเลสเหมือนเดิมครับโซเลสจะไปเองเหรอ ยังไงฮะ โรนัลโดครับ เอามาแล้วครับ นะครับจังหวะนี้ มาแล้วครับออกบอลมาที่กาลินชาครับ กาลินชาค่อยๆจ่ายมาให้ที่เดอะบอยครับ ลูกนี้ว่างแล้วครับว่างแล้วกาลินชาบอกว่าขอเหอะ
Face at the right time.
โคเซ่บอกโอ้โหน้องยิงยัง
Striker's instinct is to be there or thereabouts.
ไงนี่น้องที่รีวิวไปเมื่อเช้า
Keeper has no chance.
วันนี้ตอนเย็นมาพี่ต้องมารีวิวอีกแล้วเหรอเนี่ยโคเซ่บอกนะ
Change at this
กายาบ
So
ที่คีนะครับ โซเลสอ่ะจบครับ เกม สุดท้ายครับลิเวอร์พูล
What you hope for as a spectator. A warm welcome.
เล่นในบ้านครับ
I'm Derek Ray, joined here on the commentary position as always by Lee Dixon.
เจอไทยแลนด์นะฮะวัน นี้ลิเวอร์พูลมา เยือนนะครับ มาเยือน
And without doubt, a match with the potential to bring genuine excitement.
โซน เอเชียครับมาเจอทีม ชาติ ไทยฮะ ของเขาคือซัวเรสแล้วก็
It's Germany,
เวเนซุเอลาไม่ใช่ละไม่ใช่ละครับ
and they take on New Zealand.
Well, thank you, Derek. The excitement at the start of any game is almost tangible.
มาที่กุลิตครับ
Looking forward to this one.
ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อน
The crowd are up for it.
ครับ กุลิต
Players look like they're going to have a really good go at this game.
มาที่กาลินชาครับ
Can't wait.
สโคครับ ออกมาทางซ้ายครับวันนี้
Gianluca Zambrotta.
ฮาแลนด์วันนี้ต้องยิงให้ได้ครับฮาแลนด์วันนี้ต้องยิงให้ได้ครับโอเค ขอยิงนิดนึงฮะฮาแลนด์บอกมามามาพวกโอ้โหเกมที่4ครับถึงจะมานะครับฮาแลนด์ครับ โอเคครับไป นาทีที่7ครับก็ขึ้นนำไป1-0นะชิมิคาร์ เคียซ่า โมดริก กุลิตอ้าว เรียบร้อย เคียซ่ามาแล้วที่ ชิมิคาร์อ้าวคูลิบารีครับเคลียร์ไว้ได้ก่อนครับแม่ลูกนี้ฮาแลนด์ครับ เอายังไงครับ ไปแล้วครับ ไม่ล้ำนะโอ้ยนิดเดียว ฝั่งไหนครับเปิดเข้ามา ก็ คิดถึงฟานไดอยู่เหมือนกันนะฮะ โอ้ใช้งานมานานเหมือนกันนะ ครับที่พอสโคปกำลังจะตอกส้นไปแล้วเมื่อกี้ ไม่มีจังหวะต่อครับ โดนขัดไว้ได้ก่อน กาฟูครับ วิ่งมาประกบเคียซ่าครับเคียซ่า คิดอะไรทำอะไรจะเปิดใช่ไหมนั่นกุลีครับเคลียร์ออกไปก่อนครับ กาลินชาครับโมงดีครับ ตั้งงี้ฮาแลนด์ครับจับบอลพลิกบอลครับแล้วส่งสวยครับจังหวะนี้ครับไหนว่าส่งไม่ค่อยดีไงไปครับลูกนี้ <laughs> โอ้ยกาลินชาครับไม่ได้มุมครับเมื่อกี้ จ่ายแบบนี้ไม่ได้มุมครับ เสียดายเสียดาย สุดเลยครับ โมดริก ที่เดบอยครับ เคียซ่าครับ เวนิซิอุสครับคูลิบารีครับตัดบอลได้ครับ มีการหลอกล่อนิดนึงครับ เอา จังหวะเอายังไงฮะโอ้แล้วตอกส้นอย่างนี้โอ้โห ส้มหล่นเลยฝั่งไหนบอก
Good work to regain possession.
มาจบครึ่งแรกครับ มาลุ้นครึ่งหลังกันต่อฮะโซเลส มาที่เควินเดบอย สาเนติครับสาเนติ ไปครับมาคาเลสฟอร์ด ติดเครื่องแล้วเอาเครื่องเกือบออกครับมันแต่ยังไม่ออกโอ้ยออกจนได้ครับ มาที่เควินเดบอยครับโมดริก ไหลบอลมาที่เคียซ่าครับ โซเลสครับ เวนิซิอุสครับเห็นช่องครับ ลูกนี้เปิดมาอย่างนี้ครับคูริบารีครับเคลียร์ออกไปได้ก่อนครับ ไปครับ เป็นลูกโตกลับครับต้องรีบเล่นครับ ต้องรีบเล่นรีบเสร็จครับ รู้สึกว่าแกนฝั่งซ้ายเราจะว่างนะครับว่างไหมเกือบว่างแล้วเหมือนกันนะซาเนติแหมไม่ลงครับ โมซาลาครับมาที่เวเนซุครับไม่ลงฮะ ไปที่โซเลสครับโมดริกโซเลสโมดริก เดบรอย ซาลาครับเวเนซุครับ ซาเนติครับเปิดมาอย่างนี้ครับ คูลิบาลีครับคูลิบาลีครับแหม สติยังมีครบทุกประการฮะคูลิบาลี โอ้โห คือจะจ่ายให้ฮาแลนด์ฮะแหมกดพลาดไปนิดนึง แรดฟอร์ด ซาร่าครับไหลเข้ากลางมาที่เวเนซุสออกมาทางซ้ายครับ ที่เคียซ่า โซเลสครับ เล่นสั้นฮะจังหวะนี้ เหลือไม่กี่นาทีแล้วครับต้อง หาช่องหาจังหวะพลิกเอาครับ โมดริกครับหาช่องหาจังหวะพลิกอยู่เคียซ่าครับ ชิมิคาครับ เล่นลิงชิงบอลฮะจังหวะนี้ฮะเล่นลิงชิงบอลแล้วฮะจังหวะนี้จังหวะนี้ เกือบไปแล้วเหมือนกันฮะ เอาแล้วไปชนกันเองอีกโอ้โหไปครับ
A good-looking move.
จะมีเวลาไหมครับ มีเวลา1 นาทีแค่นั้นเอง
Stoppage time, 1 minute to be added on.
โอ้ยฮาแลนด์ครับ จบไปครับฮาแลนด์ยิงลูกโทนไปนั่นเองครับโอเคครับหลังจากที่เราอัพฮาแลนด์ไปนะครับด้วย skill boost นะครับยังไม่ได้ train นะฮะ stat ของเขาก็สูงขึ้นมาครับโดยเฉพาะในเรื่องของความเร็วนะครับ speed ปลายนะครับในเรื่องของความคมในการจบสกอร์ครับใกล้เคียงกับโคเซ่ครับอยู่ที่150 ใกล้เคียงกันครับพลังการยิงใกล้เคียงกันนะอยู่ที่146ครับในเรื่องของการหาพื้นที่ครับก็ถือว่าทำได้ดีครับอยู่ที่139ครับแต่บางจังหวะก็หายเหมือนกันนะความคล่องแคล่วว่องไวสูงขึ้นนะครับหลังจากที่อัพ boost ขึ้นมาแล้วนั่นเองครับสำหรับฮาแลนด์นะครับจุดเด่นของเขานะครับคือในเรื่องของความสูงมี speed นะครับสามารถ take ตัวได้ดีครับแม้จะยังยิงไม่ได้เยอะมากก็ตามนะครับใน 4 เกมนี้ที่ผ่านมานะครับแต่เชื่อว่าถ้าใช้ไปนานๆน่าจะเข้ามือนะครับสำหรับฮาแลนด์นะครับพลังงานอยู่ที่9เต็ม10ทำให้สามารถที่จะเล่นจนจบเกมได้หลายเกมมากๆเลยนั่นเองครับข้อด้อยของฮาแลนด์นะครับเท่าที่เจอมาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเข้าฮอตนะเพราะเราเล่นบอลเร็วนะครับบางทีบางจังหวะเนี่ยไม่เจอเขานะครับในจังหวะที่โต้กลับเร็วจริงๆนะครับบางทีเขาก็หายไปนั่นเองนะครับนะแต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะรอเขาได้ครับรอเขาเติมมาเต็มได้เนี่ยเชื่อว่าเขาน่าจะผลิตสกอร์ได้เช่นกันนั่นเองครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ